3อันดับลูกยิงสุดสวยรีโว่ไทยลีกนัดที่ 7 เดี๋ยวเรามาดู 3 อันดับลูกยิงในสัปดาห์นี้กันครับ ลูกแรกเป็นของฟิลิเป้อโมริมครับแม่ กองหน้าของสิงห์เชียงรายครับ ยิงลูกนี้สวยงามจริงๆ เป็นจังหวะยิงไกลนะครับ ดูครับ จับโอ้โห จับนี่เหมือนหลอกข้ามหัวแล้วยิงเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ ดูครับแตะหลบมาอย่างสวยแล้ววอลเล่ด้วยเท้าขวา โอ้โห สุดปัญญาที่จะรับได้จริงๆครับ บอลนี่พุ่งเป็นใบไม้ร่วงเลยครับ แล้วอันดับที่ 2 ครับเป็นของโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับ สิงห์เชียงรายส่งประกวดอีกเหมือนเดิมครับ ยิงลูกนี้นี่ก็สุดๆไปเลยครับโชติพัฒน์ โอ้บอลนี่พุ่งเป็นจรวดเลยครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกทีครับ แตะหลบตัวประกบมาได้1คนครับ แล้วยิงลูกนี้เท้าซ้ายครับ โอ้โหบอลพุ่งแรงมากครับ แม่พุ่งไปปัดก็ไม่ถึงเลยครับ ยิงแบบนี้ดูครับบอลพุ่งเร็วจริงๆ ขนาดภาพช้านี่ยังเร็วเลยครับ แล้วมาดูครับอันดับที่1ครับเป็นของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดครับอิฟสันเมโลครับจังหวะนี้เกี่ยวหลบมา3คน แล้วยิงด้วยอีซ้าย โอ้โหสามเหลี่ยมเนาะนอครับ ลูกนี้นี่สวยสดงดงามจริงๆครับอิฟสันเมโล แม่ดูครับหลบมา3คน แล้วหวดด้วยซ้ายบอลนี่เสียบเสยเพดานเลยครับ เราดูครับโอ้โหไม่ใช่แค่3คนครับตอนนั้นเมืองทองนี่อยู่กัน5คนครับแล้วยิงแบบนี้สุดๆครับ